ได้ไหม มันแดดจะมาพี่
เปิดตัวและเท้านี้หน่อยนะคะ ช่วงเข่าเปิดมานี่เลยค่ะ หน้านางมันจะได้ค่อยๆโอเคค่ะ โอเคค่ะ ให้แบบอ่างงอเข้ามานิดนึงโอเค สวยค่ะ
เอาสีอะไร เอาสีอะไรข้าว
ยังไม่หยุดค่ะ
ว่า เห็นแล้วตราตรึง
สวยจังเลยอ่ะ น้องชุดไทยนี้งามมาก
น้องแพนแล้วไง น้องแหวนหนูจะใส่สีอะไรอ่ะพี่จะได้ทำเผื่อ
ขอคิดก่อนได้ไหมอ่ะ
หนูส่งไลน์มาหา
ได้ไทยสีวา
หนูเอาเขียว
พี่ไม่มีเวลาขัดเขาเขาเริ่มออกมาแบบๆอีกอย่าง ช่วงหนึ่งที่ใส่ขัดก็พี่แบบตอนซื้อ ไปอยู่ด้วยกัน <laughs> ทุกคนกลัวหมดเลยทุกคนไม่กล้าเข้าบ้านพี่
พี่แพรวย้ายที่เรียนไหมคะ
ไม่นั่งตับ
อยากจะเป็นพนันหนอเจ้าหลวงใช่ไหม ไม่ดูใช่ไหมอุ้ยตาย
อีกแล้วนะ นี่แหละ
เก็บได้เลยนะครับวิดีโอชุดสุดท้ายเลยนะลูก ข้างหลังมันมีอะไรป่ะ
ลง
นั่นคือลมเหรอยัง
ฉันจะไปหาท่านพี่ที่เรือนใหญ่
เอาวิดีโอไหม
สำหรับเดินตามข้ามา
สำรับหมดแล้วค่ะ
สำหรับที่เหลือแล้ว
คุณจิมมี่
ทำเยี่ยงนี้
ช่างแต่งหน้า
มันไปฆ่าบัดเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวผมจะม้วนจากข้างบนนะที่คอยประคอง
พี่จิมทำได้หลายอย่างนะคะ มี
จัดก่อนวัน
ไม่รู้เหมือนกันอาจจะแบบ20
แต่พี่แพงไม่รับงานแล้ว พี่แพงบอกพี่จิมไม่รับแต่เอาแกง พี่แพงบอกนอนมาแล้วชั่วโมงไม่ได้
ก็คิดดูดิแบบทำงานโขกงานสวยมากพูดเลย
ขอบคุณนะคะพี่แพง
พี่ชมชุด
ชาลิดาสวยหรือเปล่าคะ
สวยค่ะแม่สวย
สวยมาก
มีสามปิ่นด้วย เป็นเจ้านางใช่ไหม แม่นางปิ่นทองป่ะปิ่นอะไร
เขาจะไม่ใส่สังวาน
อะไรอ่ะ
ต้องใส่สังวานไหม
อาจจะบอกว่าชุดนี้ของราชินีเลย
คือไม่มีใส่ไม่ได้ใช่ไหม
พระราชินีที่เป็นแบบนอนแบบ
สง่างามมากสวย
น้องมิ้น เอาขาให้เสมอกันนิดนึงค่ะมิ้น โอเค หน้าตรงแต่เอียงเอียงนิดๆหน่อยๆได้นะคะ
เรายืนหน้าดอกไม้นะ
ไม่แต่ชุดสวยบางทีนะ